สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องแสนคูณนะครับ วันนี้เรามา เอายามาส่งให้น้องแก้วตาแฟมิลี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่านะ
ดู
<coughs> ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนี่ยน้องแก้วตาเนี่ย
โอ้อยู่นะคะ
อยู่นะครับอยู่
อยู่เราจะเอายามาให้
คุณแม่อยู่ไหม
ไป
หาคุณพ่อหน่อยครับ
ออกไปเลยนะคะ
มาลูกมา
มา ช่องใคร ช่องอะไรนี่ ช่องอะไร ช่องแมงคาม ไป
อันนี้เราเป็น อ๋อจะเดินเอง
ไป
<coughs> ถือยาไปให้แก้วตาด้วย
อุ้ยยายถือไปเลย ไป เอาไปแก้วตา สวัสดีแก้วตาก่อนปะเราไปสวัสดีแก้วตากัน น้องๆ
นี่คือยาอะไรครับ
มียาพยาธิฆ่าเชื้อแล้วก็บำรุง
พยาธิฆ่าเชื้อบำรุง
สวัสดีแก้วตา
เอายามาส่ง
เอายามาส่ง
ว่าไปที่เลยครับหมดบวกสามคน พ่อกินข้าวแล้ว
พอกินข้าวแล้วเราจะ
ไปดูดิคุณพ่อได้อะไรกินข้าวไปดูดิ
พอกินข้าวแล้วครับแต่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ตอนนี้
แอนเราสะอาดจานเลย
<laughs> วันนี้คุณพ่อได้อะไรกินข้าว
ต้มจืดต้มจืด
โอ้ยคนเฒ่ากินต้มจืด
บำรุงร่างกาย
อ๋อ เราเอายามาให้แก้วตาเราไปเล่นแก้วตาปะ
แก้วตาทำไมผูกเชือก
เดี๋ยวหอมมาขี่คอแก้วเร็ว
อ้าวผูกไว้ยัง
ค่ะ
ก็ได้ผูกคอ
ปลูกคออะไรเนาะขี้ดื้อ ขี้ดื้อครับขี้ดื้อ ขี้ดื้อครับขี้ดื้อ โอ้คุณแม่เอาไหมแก้วตา โอ้ โอ้โอ้
ทำไมนิ่งๆวะ
โอ้โอ้แก้วตาจ๋า
พ่อแหลม ทำไมแก้วตานิ่งๆกันเลย
เอาดูแม่เขาแม่เขาเหรอ
ดูไอ้ สองลงไปเลย
bye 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 ก่อน bye bye ก่อนนะ bye bye ก่อน โอ้ยมันเขามองไม่เห็น bye bye ก่อนวะ bye bye ก่อนเร็วๆ เราจะให้กินเร็วๆ bye bye ก่อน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 วะดูให้ bye bye ไม่ได้ให้ตี bye bye ก่อน เราจะให้กินเร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye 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 คุณแม่เราแบบรุนแรง สายจวดนะคะสายจวด
อันนี้อะไรหลับใน ยังไม่ตื่น กำลังหลับในอยู่
อะไรคุณแม่ก็ได้กินแล้วนี่เอาอีกวอ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ คุณแม่นะคะคุณแม่ รถเด้อลูก
พี่นกทำอะไรอยู่นู่นรีเรือรีเรือเลย
พี่นกไม่สบายดูว่าวันนั้นก็ได้ฉีดยาไปแล้ว
บอก เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยท้องเสีย
ท้องเสียโอ้ไม่น่าละผอมท้องยุบเลย
หายท้องหลายวันแล้ว เป็นผู้บ่าวไปดูผู้บ่าวกัน เรามาจอบดูผู้บ่าวกัน เราไม่ต้องอ้อมไปนะคะเราจะอยู่ตรงนี้
มาเร็วกูเร็วกูเร็ว
ใคร พี่นพ
พี่นกไม่สบายยังซ่ายังซ่า
อย่างด่า
ไม่สบายยังซ่า
เขากินคายเหมือนอันนั้นเลยเนาะ
กินข้าวยังหนูกินข้าวยัง
ยังไม่กินเลยค่ะ เอาอีหยังอันนี้
ยัง
เอามาเคาะที่ไหนต้องเคาะอื่นที่ไหน
โอ้ย โอ้ ยโอ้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 ย
อยากให้กินน้ำเขาหนู
อยากให้เล่นน้ำเขานะ
ครับลูก
จ๊ะเอ๋วันนี้รู้สึกไม่ซ่าเลยเนาะ
อ่ะ
ไม่ใช่แก้วตา
ตาให้
ตาให้กิน
ตาให้ไปกินนมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตาให้ค่าขนมด้วย
อุ้ยอุ้ยเห็นกล้วยแล้ว
แมน ตาให้ขนมด้วยเนี่ย
เดี๋ยวตายค่าขนมด้วย
แก้ว
โอ้ได้ใบแดงไปอลาดเลยครับไม่มองหลังเลย
แก้ว นี่นี่นี่แก้วกลัว
เอาคุณพ่อเขารู้แล้วเขากลัวแล้ว คุณพ่อต้องมาทำอะไรเนี่ยเลยใช่ไหม
นี่นี่นี่มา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 นี่
จะตกใจไง
มานี่
<laughs> ขี้เกียจเลยนะครับตอนนี้
เริ่ม เอาสวัสดีแล้วสวัสดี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 
โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยไม่เท่เลยวะ
แม่ก็หวัดดี
น้องแก้วตาเข้าโรงเรียนกับแม่เลย
นะ
เก่งจังเลยอ่ะ
กิน
เหมือนไม่ใช่แก้วตาเลยเนี่ย
เออใช่
นิ่งๆเลยนะกลัว อะไร
ทำไมวันนี้แก้วตาแปลกๆเนาะ แปลกๆเลย <laughs> เพราะแม่นเกี่ยวตาคนหาวๆเนาะ
ตอนนั้นไม่ใช่แบบนี้
แก้วตา
ตอนเช้าเขาอย่างนี้แหละ
นะสายเที่ยง
แก้ว
อากาศเย็นอากาศเย็น
แก้วตา
เลือดยังไม่สูบฉีดนั่นเลย
ถ่ายแก้วหน่อยแน่นะแก้วหน่อยแก้วเด้อดูดูดูมันน่าตีเหมือนกันนะน่าตีเหมือนกันนะนะ
ดื้อเหมือนแก้วตาเลย
เอา อะไรแน่เนี่ยกลัวพ่อทำไมเอาสวัสดีแล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เป็นแม่นะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ กำลังสวัสดีเหมือน พี่คำคูณ
ใช่
คำคูณก็เพิ่งเสร็จ
จะขี้เกียจหน่อยๆนะ
ขี้เกียจหน่อย
เดี๋ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยว
แม่กินดีจังเลยนะ
กินยา
ตายวะล่ะ
เลือดเหนียว
อย่าซื้อเขากับเพื่อนแหละค่ะ
ไปบ่ได้ให้
ยาอ่อนๆเลยเนี่ย
บ่ได้ให้ไปไถบนนั้นให้เพาะใน
งั้นเบิ่งก่อนนะอ่อน
ไถข้างบนนะ
เออไปดูพี่นพกัน ไปเรียนดูพี่นพ
นั่นนั่นละนะเบิ้งนั่นนั่น
โอ้
พอเยอะแล้ว
อะไร
เอามาอีกเอามาอีกอยากกิน
แม่สอน
แม่สอน
มันแม่สอนแม่ตีคอกลูกตีบันไดนะคะ
เดี๋ยวไปหาให้เขาก่อนโอ้ย
เขาเห็นแม่เขาเห็นแม่ทำนะ
ใช่
เขาเห็นคุณแม่เขาทำเขาก็ทำตาม
ตีเร็วมาตรงนี้เข้ามาตีหน่อยตีหน่อย
นะครับ คือมันเป็น
ตีหน่อย
มันเป็น
เฮ้ยมาจุ๊บจุ๊บหน่อยอยากเล่นจังเลย
เป็นความรู้จากคุณแม่นะครับ
เอาจ้ะ
เหมือนถ้าคุณแม่เสียงหวานลูกออกมาก็เสียงหวานนะครับ เหมือนแสนคูณเราคุณแม่เสียงไม่หวานนะครับ ออกมาก็
สวยเลยแล้ว อะไรอีกคุณเมย์
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เออรู้จักขอกินแล้วนะครับ
เออรู้จักของกินแล้วต่อไปคุณพ่อก็จะต้องตัดคอกตรงนี้ออกนะแล้วก็ไปกินที่บันไดบนบ้านเลย
ถ้าโอ้โหขึ้นแท่นแล้ว
อ้วน
ที่ประจำของน้องแก้วตา
อ้วน
นานๆจะได้มาหานะครับ
นี่ตาสว่างแล้ววันนี้
ถ้าอย่างนี้ตาเนี่ยถ้าพ่อเข้าไปใกล้แล้วเขา
ตื่นแล้ว ใช่
เงียบเลยเหมือนเขามีความคิดอะไรบู๊เนี่ย
พ่อมาทำอะไร
มาทำไมเนาะที่เนาะ
ดู คุณแม่ก็กลัวลูกแย่งซีน เคาะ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 ให้ดู
น้องแก้วตา
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ได้พาผู้บ่าวคำคุณมาเล่นด้วยเลย
ปล่อยใส่คอกไปเลยนุ่น
ผู้บ่าว
ไปเกี่ยวตาเตะเลย
ไป ไม่ใช้ลูกไม่ดื้อ
ชอบจังเลยนะตรงนี้นี่ชอบจังเลย
แม่น้ำเพชรไปไหนฮะโอ้อยู่นู่น
แม่น้ำเพชรอยู่ฝั่ง
ว่าจะอยู่ในคอกเอ้ยว่าจะอยู่โคก อะไรเยอะเบิดแล้ว
อะไรเยอะเจ้าจ้า
มันจะหอมแก้มนี่นั่น
จุ๊บจุ๊บหน่อย
เอ้ยเอ้ยหอมมันหอมมันมันจะตีหัวนี่แหละนะ
นี่
เอ้ยแน่เบื่อ
ได้แม่มาครับได้แม่มา จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะ
ตีหัวแล้ว
จุ๊บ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 
ตีหัวแล้ว
อะไร
บ๊ายบายบ๊ายบายว่าขนาดก็สั่น
ขนาดสั้น
นี่เหมือนแม่เลยแม่ก็มีปลายลิ้นดำนั่น
นี่แล้วก็
ก็คือแม่เขา
ตัดหญ้าจะไปให้อะไรนะ ให้พังน้ำว้า
จุ๊บ โอ้
เอ้ยอุ้ยอุ้ยไปตีหัวกันนะ
ยังตกใจนะโอ้เป่าทำไมเนาะ
เอ๊ะไม่ใช้นะ
ไอ้
ไม่ใช้ลูกไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่
แก้วตา
นี่
แก้วตาไม่ค่อยหาว
โอเคนะครับก็
อากาศมันเย็น
ใช่ โอ้
เดี๋ยวเราก็ต้องไป
แก้วตาตีหัวทำไม แก้วตาดื้อเหรอแก้วตาดื้ออยู่อะไร โอ้แก้วแก้วจ้า โอเค
พี่นกก็กินกล้วยนะครับ ไม่ให้กินไม่ได้นะครับเดี๋ยวงอน โอเคนะครับก็ขอบคุณ FC ที่ดูจนจบคลิปฝากกดไลค์กด
พี่นกเขาไม่สบายรอบนี้เขาก็ถูกมากเลย
Subscribe ให้น้องแสนคูณด้วยสวัสดีครับ
ให้น้องคอมเมนต์ด้วย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บๆด้วย
ไปดูไปดูไปดูไปจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันน่าตีเลย
จุ๊บจุ๊บ